คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะ ดูอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่เจ็บตัว สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้เราอยู่กันในเว็บ เอฟ แปด Win นะ เกมสวัสดีค่ะ ชื่อโคตรกวนว่ะเออค่าย jdb นะครับ ไม่เคยเล่น น่าจะเป็นเกมใหม่ค่ายนี้นะ ปกติ jdb แต่ก่อนผมเล่นบ่อยอยู่นะ อะไรวะ ดูรายจ่ายตรงไหนวะ นี่เหรอ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ มั่วละ นี่ เออ ช้างเป็น free spin นะครับ นางรำเป็นวายโห นางรำมันสยองว่ะ หัวหัวโขนแพงสุด แล้วก็พวกเครื่องประดับนะ ช้างมีสิบฟรี อ๋อใช้สองตัวก็เขา อ๋อ ไม่ใช่ อันนี้ในใน free game เฮ้ยมันเป็นวายล็อก โอเค มา น่าสนใจอยู่ แต่ไม่รู้จะได้เข้าหรือเปล่านะ งบ ยี่สิบเอ็ดเค ครับ bet สูงสุดได้ที่ สองร้อยห้าสิบ ต่ำสุดอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ก็มี เรากลางๆแล้วกัน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เปิดเทอร์โบลุย
Sawadeeka
สวัสดีค่ะ เชี่ย หลอน
Sawadeeka
เฮ้ย เล่นกลางคืนไม่ได้นะเนี่ย มีนางรำมาโผล่ปลายเตียงนี่ฮาเลยนะ ไหนอะช้างยังไม่เจอสักตัวเลย ช้างกูอยู่ไหน ของแท้
Sawadeeka
เอ้ยพันสอง ห้าตัวเหมือน
Sawadeeka
เออ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
Sawadeeka
ค่ะ ขอสายใครคะ
Sawadeeka
โอ้ กูหลอน สวัสดีค่ะ เฮ้ย หนึ่งตัวท้วน
Sawadeeka
อ๋อ ค่ายนี้รู้ละ สอง สองอันนะครับ เกมนี้รู้ละ มันจะเหมือนพวก Winning Mask Winning Mask ก็ใช้ ไม่ใช่ Winning Mask ชื่อ Winning Mask ป่ะวะ ใช้สองตัวเหมือนกันนะ ใช้แค่สองตัวครับ เข้าฟรีเกมเลย ตามล่าช้าง ตามหาช้าง ช้างกูอยู่ไหน เฮ้ย
Sawadeeka
แน่นๆ โอ้โห
สวัสดี
เร่งความเร็วดีกว่าครับมาเสียเวลามาสวัสดีค่ะกันอยู่เนี่ย
สวัส
เจอกันตอนเข้าฟรีเกมไปครับ มาแล้วครับผมไม่นานนะ ประมาณสิบตาได้ มาดูกันปิดเทอร์โบ วายล็อกนะไป เอา กดผิดที่หนึ่งตัวท้วน สองตัวท้วนแต่ไกลกันจังครับ สาม เรียบร้อยน่าจะเกลือ โอ้ ไม่เพิ่ม สองรอบสุดท้ายแล้วอะ โคตรกากเลย ดวงไม่ดีแหละ อืมน้อยไปสามตัว บ้าเปล่า ไปต่อครับเร่งความเร็วเหมือนเดิม โอเคโอ้โห รอบสองเหลือหมื่นเดียวครับ ตานี้ผมขอเลิกแล้วนะ ไม่ว่าจะเกลือไม่เกลือนะครับดูทรงไม่ค่อยดีว่ะ อย่างน้อยก็เหลือทุนไว้ไปวัดปั้นกันต่อแล้วกันไป โอ้โหมาเว้ย สองเว้ย สามเว้ย สี่เว้ยห้าเอ้ยเริ่มดีเริ่มดี ขอตรงนี้ขอตรงตัวเจตรงนี้ครับ เพิ่มเพิ่มเพิ่มเอ้ยมามามา เข้ารายจ่ายปะ ขอตรงนี้ ต่อเลยเอ้ย ขอตัวแพงดิข้างหน้าเขาเนี้ย สัญลักษณ์ โอ้โหมึงจะตัวคิวอะไรของมึงเนี่ย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ข้างล่างไม่ได้ใช้ไว้มาเชื่อมหน่อย อืม คิวกับ A สองรอบสุดท้ายครับเออมาแล้วข้างล่าง เอ้ยดอกบัว โอเค ถือว่ามาลองสวัสดีค่ะกันให้รู้แล้วกันนะ เจ็บไปประมาณสี่ สี่เค โดยประมาณ เอ้า จะกดให้มันยอดเงินขึ้นเข้าอีกรอบเฉยมาดิครับ ถือว่าฟุกมากมากเลยแต่มันไปไกลจังเลยวาย เฮ้ย เออหัวโขนไม่ออกบ้างเลยนะเมื่อกี้ เฮ้ยพันสี่อยู่นะ วายสองมาหน่อย โอ้ไม่น่าได้แล้วครับ สามรอบสุดท้าย เฮ้ย เกือบได้ทุนคืนเหมือนกันนะเนี่ย โอเค ยังเอา เนี่ย เงินมันยังไม่รวมให้ผมใช่ปะ เนี่ย มันกำลังเร่งเนี่ย ผมกดเพื่อให้มันรวมเงิน เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหนึกว่าจะเข้าอีก อีกสักทีดิ ไม่ใช่ละ
Sawadeeka.
อ่ะ อีกสักที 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 อีกที อีกหน่อย อีกหน่อยนึง
Sawadeeka.
สวัสดีค่ะ อีกหน่อยนึง อีกครั้งเดียว พอปะ ไม่พอร้อยยี่สิบห้าว่ะโอเคไม่เป็นไรครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามครับ บ๊ายบาย